คำสมบูรณ์อีกแล้วนะคะ สวยงามมากค่ะ วันนี้น้องมาในชุดสีชมพูนะคะ ยิ้มสวยค่ะ วันนี้น้องนิรินพร้อมหรือยังคะที่จะแนะนำตัวค่ะ พร้อมแล้วค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิรินนิภา ประพฤติธรรมค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องนิรินค่ะ อยู่ชั้นอนุบาล2/3ค่ะ คุณครูประจำชั้นชื่อคุณครูเหวงค่ะ หนูอยู่โรงเรียนอนุบาลตำบลดวงเมืองแอมค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องนิรินหน่อยค่ะ น่ารักมากเลย วันนี้คุณครูยาขอถามหน่อยได้ไหมลูก ถามได้ไหมคะ ได้ค่ะ น้องนิรินอยู่บ้านน้องนิรินชอบทำอะไรคะลูก
ทำการบ้านค่ะ
ว้าว ทำการบ้านอีกแล้ว เก่งมากค่ะลูก น้องนิรินจ๋า วันนี้น้องนิรินมากับใครคะ
มากับพ่อค่ะ
มากับพ่อ คุณครูอยากรู้ว่าน้องนิรินนี่สวยเหมือนคุณแม่หรือสวยเหมือนคุณพ่อคะ
สวยเหมือนคุณแม่ค่ะ
โอ้เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะน้องนิริน น้องนิรินไปพักนะคะ เชิญค่ะ สวยงามมากค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องนิรินค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะ เด็กหญิง